คลิปนี้ให้มาดูเจ้า xcmg ครับเจ้าเก้าคำโตทอยดินครับผมเนาะ ตักดินที่ตรงนี้มาทอยเข้า มุมแปลงตรงนี้ครับผมเนาะ ให้ดูมุมนี้ครับผม คือโยนมาก่อนครับถ้าวันนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้มันก็จะแห้งครับเนาะแห้งผสมกับดินโคลนครับผม ถึงจะได้ลงไปขุดเจาะได้สบายๆครับ ว้า มันเป็นดินน่วมครับเนาะดินเหนียวครับ ถือว่าโชคดีนะครับผมเนาะ ฝนไม่ตกครับ ต้องใช้ดินเหนียวขึ้นมากลบรอยเดิมครับเพราะว่าดินมันน่วมมากครับเนาะ ดินเหนียวนี่คือ เอามากลบแล้วเดินได้สบายกันเนี่ยเราจะดึงดินมาช่วยครับนี่ครับ คำโตๆครับผมของเจ้า xcmg ครับ ยกดินขึ้นมาเนี่ย ครั้งน่าจะเกือบ2 คิวครับ เพราะว่าพิกัดปุ้งกีก็อยู่ที่1 คิวแล้วครับแล้วก็มีปีกไป2ข้างแล้วครับแล้วก็ตักขึ้นมาข้างบนนี่ครับผมเนี่ย โอ้โหนี่ นิ่มๆเนิบๆครับ ดึงปื๊ดขึ้นมาฮะโอ้โห ดึงขึ้นมาเป็นคันครับ ดินยวบเลยครับ คืนนี้ถ้าฝนไม่ตกก็พรุ่งนี้ก็จะแห้งนะครับผม ไม่ต้องโกยมาถึงก็ดันก็มาครับเพราะเป็นดินโคลนครับผม สบายแล้วครับตัวนี้ เป็นโคกที่เชื่อมกับถนนครับผมถนนเส้นทางสัญจรตรงนี้ครับผมนะแต่ก่อนน่าจะเป็นคอนกรีตครับเอาดินคลุกครับ แต่ทุกวันนี้หินหายหมดแล้วครับเหลือแต่ดินครับผม ตรงนี้ก็เป็นโคกของท่าน ท่านก็ให้อยากได้โคกของนี้เยอะที่สุดครับผม เพื่อที่อนาคตก็ถ้าจะมาดูแปลงเลยก็จอดรถได้สบายครับถ้าดินมันแข็งก็เข้าไปจอดได้ด้านในครับว่าปากบ่อตรงนี้จะห่างจาก พื้นถนนตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ20 เมตรครับ ท่านชาญชัยต้องการอย่างนั้นครับ นี่ฮะ เอาดินเหนียวคลุกกับดินโคลนก่อนครับผม เพื่อที่จะให้มันแห้งครับ นี่ฮะฝีมือ อีกก็จะหลุดไม่หลุดเลยครับเนี่ย ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วแหละครับผมเพราะว่าเป็นเวลา5 โมงแล้วพวกเราก็ ไม่ต้องทำครับมัน เลยเวลาครับมันเหนื่อย เพราะว่าต้องนั่งเกร็งบนรถทั้งวัน ไม่ใช่เรื่องสนุกครับ เกร็งบนรถทั้งวันครับกับน้องๆครับทำงานถึงจะเป็นห้องแอร์ก็จริงเนาะ แต่ว่าต้องนั่งเกร็งนั่ง เอาตรงนั่งเกร็งนะครับเพราะว่านั่ง control ทั้งวัน ยิ่งเจ้า xcmg control มันจะแข็งกว่าเจ้า โคเวลโค SK 200ครับของอาจารย์เจ็ดตัวนี้มันจะ control จะแข็งกว่าครับ ถึงเวลาเลิกงานของพวกเราแล้วครับ ตรงนี้ก็เหลือนิดหน่อยครับผมเราลงมาช่วงเช้าก็เคลียร์ตรงนี้เสร็จก็ ดึงดินนี้แล้วก็ไปเปิดคลองไส้ไก่ฝั่งนู้นครับน่าจะจบครับพวกนี้ บรรยากาศยามเย็นของ ตำบลชุมแสงครับพิกัดที่เราอยู่ครับแล้วก็นี่ฮะดู ข้าวเขาสวยงามมากครับ สวยงามจริงๆครับมีแต่ท้องทุ่งนาตรงนี้ครับเนาะต่างกับบรรยากาศที่เรามาเมื่อกี้ครับที่เทศบาล2ชั้นครับ ไม่มีข้าวแล้วครับผมแล้วก็ยังเหลืองอ๋อยเลยถึงว่าพายุเข้ามาหลายรอบแล้วครับ ก็ยังไม่สวยเลยครับเนาะ แต่ตรงนี้คือน้ำท่าเขาอุดมสมบูรณ์กันนะดูบรรยากาศช่วงเย็นดูฟังเสียงเขียดร้องเอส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 นะแล้วก็มาดูหน้างานของพวกเราด้วยครับเนาะ ตรงนี้ พรุ่งนี้ถ้าไม่ตกทั้งวันผมว่าน่าจะดินจะแข็งครับไม่น่วมแล้วแหละเนาะและการเดินก็จะสะดวกสบายขึ้นกว่านี้ครับนี่ฮะคือหน้างานช่วง ของการทำงานหน้าฝนครับถ้าฝนลงมาโดนดินมันก็จะแฉะจะน่วมครับเนาะ รถใหญ่ก็จะยืนลำบากเนี่ยพอยืนลงมาเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะเนี่ย ยุบลงไปอีกครับเนาะมันจะแต่งได้ไม่สวยงาม เพราะว่าชั้นล่างมันนุ่มครับผมเนาะมันเป็นดินโคลน มันก็นุ่มครับ เจ้าคำโตของเรา บอลเจ้าของก็ว่างไงบอล เจ้าของก็ว่างไหน เห็นบ่
ไม่อยู่ครับ
อันนั้นจะทำสันแข็งได้บ่
ครับในแบบมันมีสันแข็ง
เอาบ่ต้องเฮ็ดหลายแล้ว
ครับมันให้เฮ็ด10 เมตร10 เมตรอันหนึ่ง
เนี่ยอันนั้นตรงมุมปิดสันแข็งไหม
เฮ็ดครับเฮ็ดอีกอันหนึ่งเฮ็ดหมองมุมนี่อันหนึ่งแค่นั้น
คือเราดึงยาวมาเลยไหม
แม่นครับ
เราไปยืดสันแข็งให้จบแล้วก็ดึงยาวมาปิดเลย
ครับ
เป็นสี่เหลี่ยม มันเหลือไปแล้วมันผลมันแห้งมืออื่นพอดีเนาะ ถ้าฝนไม่ตกเคลียร์ได้เลยเนาะ
แม่นครับ
ก็เคลียร์พอไม่ต้องอันนั้นมากเพราะหนึ่งมันเคลียร์ไม่ได้เราต้องดูพื้นที่จริงๆคือไปเหยียบมันก็ไปปิดคือเขาหยิบคือเขาก็
ครับ
เคลียร์ได้แค่ไหนแค่นั้นน่ะนี่ค่อยเคลียร์สุดท้ายเอา เก็บอยู่มาก่อนค่อยเคลียร์สุดท้ายเลยไปเคลียร์ข้างในมาเสร็จสุดท้ายก็มา กวาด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 
ครับ
แล้วเฮ็ดตรงไหนอีกดิ
ก็
แล้วขุดคลองท่อตรงไหนทำไมท่อเยอะขนาดนี้เราจะทำยังไง
ไม่รู้เขาว่าให้วางท่อฝั่งนี้ก็มีเห็นมาขุดก็ไม่ยอมมาบอกว่าจะวางท่อมา
ว่าเอาวางได้ยังไงก็รถผ่านมาแล้วไง
ก็นั่นแหละ ยังไม่มาก็ไม่ต้องวางแล้ว
ไม่มันวางไม่ได้หรอกมันผ่านแล้วกลับไปวางไม่ได้
ครับ
ก็คือวางเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราวางนะเราไม่ใช่มาทำโพวางไม่ได้
ไม่ใช่เราวางให้ด้วยมันวางด้วยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ต้องหาคนงานหาอะไรมาวางตัวเอง
ก็คือเราขุดได้อย่างเดียวกับถม
ครับ
แต่ว่าเราจะยืนรอเขาทั้งวันไม่ได้นะ
ครับ
เพราะพี่ต้องมีที่ไปไง เอาที่แกมาทิ้งไว้ตรงไหนนี่
ว่าจะให้วางตรงทางเข้าไปทำทางเข้าฝั่งแถวตรงกลางนี่เลย
ก็นะครับ เจ้าของแปลงให้เอาท่อมาให้เรา แต่ว่าไม่เห็นเจ้าของแปลงมา ก็เรื่องของการขุดโคกหนองนาเราสามารถที่จะขุดเจาะให้ท่านได้ครับ เจาะแล้วก็ท่านต้องมารีบวางเพราะเราต้องกลบเสร็จแล้วก็ต้องออกไปเลยครับเพราะเราไม่ได้สามารถที่จะมายืนรอท่านได้ทั้งวันครับอันนี้พูดถึงการวางท่อในการรับงานของโคกหนองนาของพวกเราครับ เราก็สามารถแค่เจาะให้ท่านได้ครับ ไม่สามารถที่ยืนรอ ที่จะให้เราวางให้จบได้ครับผมเนาะอันนี้คือหน้างานที่เราทำมาครับเราพูดตรงไปตรงมาครับ จะได้ไม่มีปัญหากัน ในการทำงาน วางได้หมดครับ พรุ่งนี้เราจบแน่นอนครับ เราจะไม่สามารถที่จะยืนต่อจากหลายวันนะครับ เพราะว่า เราอยู่นานกว่านี้เราขาดทุนแน่นอนครับ งานโคกหนองนา ถ้าจะให้ยืนรอก็ต้อง เนาะคุยกันนอกรอบแล้วครับผม วันนี้ก็ได้บรรยากาศยามเย็นครับ ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับเนาะก็ฝากผลงานทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาด้วยครับเนาะกับหน่วยที่2อาจารย์ปอนสายจกครับ อาจารย์ปอนก็จะไปจกแต่น้ำนะครับ ไม่เคยได้ไปอยู่กลางแดดครับเนาะอยู่แต่น้ำอย่างเดียวครับฝีมือเขาดีก็ให้อยู่ในน้ำนี่แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ